ระฆังวัดอันโดดเดี่ยวดังก้องไปทั่วภูเขาก่อนรุ่งสาง และพระภิกษุทุกรูป ในกำแพงหินเหล่านั้น รู้ความจริงหนึ่งประการ การทดสอบ ในวันนี้คือสถานที่ฝึกฝนอันล้ำค่าความท้าทาย ไม่ใช่สิ่งขัดขวางเส้นทางของพวกเขาแต่เป็นเส้นทางต่างหากดังที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า เพชรจะสร้างขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีแรงกดดันเท่านั้น ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าคุณจะค้นพบว่าพระภิกษุเปลี่ยนแรงกดดันให้เป็นการขัดเกลาอุปสรรค ให้เป็นก้าวสำคัญ และความกลัวให้เป็นความมั่นใจที่มั่นคงได้อย่างไร ปฏิบัติตามแนวทางที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้ว และทุกความ ท้าทายที่คุณเผชิญอาจกลายเป็นโอกาสสำหรับการเติบโตและความสำเร็จ มองเห็นอุปสรรคว่ามันคืออะไร ลองนึกดู การวิจัยแสดงให้เห็นว่าสมองของคุณรับรู้ถึงการถูกปฏิเสธ จากสังคมได้ ในระดับเดียวกับความเจ็บปวดทางกายกล่าวอีกในหนึ่งอีเมลที่รุนแรงอาจจะเจ็บปวดราวกับการตบหน้าเว้นแต่คุณจะระบุสิ่งที่เกิดขึ้นเสียก่อนพระสงฆ์มักจะเริ่มต้นการเผชิญหน้าทุกครั้งด้วยความยากลำบากด้วยการเรียกชื่อมันอย่างตรงไปตรงมาเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องดราม่าพระอาจารย์ได้สรุปความชัดเจนนี้ไว้ว่า หากมันเจ็บปวดจงรู้ว่ามันเจ็บปวด หากมันน่าพอใจจงรู้ว่ามันน่าพอใจ การหยุดเพื่อระบุอุปสรรคเช่น นี่คือความไม่แน่นอน นี่คือการสูญเสีย นี่คือความโกรธที่พลุ่งพล่าน จะช่วยหยุดเรื่องราวที่เลื่อนลอย ซึ่งขยายความทุกข์ให้ใหญ่ขึ้นได้พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าปรากฏการณ์ที่มีเงื่อนไขทั้งหมดนั้น ไม่คงอยู่เมื่อเราเห็นเหตุการณ์เป็นเพียงรูปแบบที่ผ่านไปพลังของเหตุการณ์นั้น ก็จะลดและงอการตั้งชื่อจะเปลี่ยนภัยคุกคามที่คลุมเครือให้กลายเป็นวัตถุที่ชัดเจน ซึ่งคุณสามารถตรวจสอบได้ประจุอารมณ์ครึ่งหนึ่งจะสลายไปเพราะความไม่แน่นอนถูกแทนที่ด้วยการตระหนักรู้ พระสงฆ์ยังเตือนตนเองด้วยว่าอุปสรรคนั้นเป็นกลาง และจะกลายเป็นสิ่งเลวร้าย ได้ก็ต่อเมื่อผ่านการยึดติด และความรังเกียจยางแบนเกิดจากยางโลหะ สถานการณ์จิตต่อใจของคุณทำให้เกิดความหงุดหงิดการมองเห็นข้อเท็จจริงที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข จะช่วยทำลายมนต์สะกดนั้นได้และเปิดพื้นที่ให้เกิดการตอบสนองอย่างชาญฉลาดแทนที่จะเป็นการตื่นตระหนกโดยไม่ทันคิด ทุกเช้าให้เขียนประโยคเดียวเพื่อบรรยายความกังวลใจของคุณให้ชัดเจน ด้วยภาษาที่กระชับไม่กล่าวโทษใครไม่กล่าวคำคุณศัพท์ไม่กล่าวโทษใครกำหนดส่งโครงการใกล้เข้ามาแล้ว สุขภาพของแม่กำลังทรุดโทรมอ่านออกเสียงหายใจเข้าลึกๆแล้วสังเกตว่าการตั้งชื่อง่ายๆ ช่วยให้จิตใจของคุณสงบลงได้อย่างไรเมื่อพบอุปสรรค ในระหว่างวันคุณจะรู้ว่าเป็นพื้นที่คุ้นเคย ไม่ใช่การซุ่มโจมตี และเส้นทางสู่โอกาสจะมองเห็นได้ชัดเจน การเปลี่ยนจากการต่อต้านไปสู่การยอมรับอย่างสุดโต่ง ผลการศึกษาของนักกีฬาชั้นนำได้เปิดเผยถึงความขัดแย้ง นักวิ่งที่เต็มใจเผาผลาญกล้ามเนื้อทางจิตใจ จะมีประสิทธิภาพมากกว่าผู้ที่พยายามเผาผลาญบทเรียนนี้สะท้อนถึงการฝึกของพระภิกษุความทุกข์จะบรรเทาลงทันทีที่เข้ามา ดังที่ติดนัทฮันกล่าวไว้ว่า ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นปุ๋ยหมักที่ทำให้ดอกบัวเติบโต เมื่อเผชิญกับความทุกข์ยากปฏิกิริยาตอบสนองของเราคือการต่อต้าน สิ่งนี้ไม่ควรเกิดขึ้น การต่อต้านดังกล่าวทำให้ความตึงเครียดในร่างกายและจิตใจเพิ่มสูงขึ้นเป็น2เท่าพระสงฆ์โต้อกด้วยการยอมรับอย่างสุดโต่งต้อนรับความยากลำบากราวกับครูผู้เป็นที่เคารพแม้จะเข้มงวดก็ตามการยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้อย่างเฉยเมยแต่เป็นการตอบรับความจริงอย่างแข็งกร้าวช่วยปลดปล่อยพลังงานที่เคยติดอยู่ในความปฏิเสธเมื่อการต่อสู้ภายในหยุดลงความชัดเจนก็ปรากฏขึ้นอะไรที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อะไรที่ต้องอดทน ประตูสู่การยอมรับคือการรับรู้ที่ยึดโยงกับลมหายใจพระภิกษุรู้สึกถึงคลื่นความเครียดลูกแรก จึงหยุดพักและหายใจเข้าลึกๆ3ครั้งพร้อมกับกล่าวในใจว่ายินดีต้อนรับเพื่อนพิธีกรรมง่ายๆนี้จะเปลี่ยนระบบประสาทจากต่อสู้หรือหนีเป็นพักผ่อนและย่อยทำให้ระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลลดลงภายในไม่กี่นาที ตอนนี้จิตใจสามารถวางแผนกลยุทธ์ได้แทนที่จะคิดมาก การยอมรับยังทำให้ความท้าทายกลายเป็นหลักสูตรใหม่อุปสรรคทุกครั้งมีบทเรียนที่รอให้เราเรียนรู้เช่นความอดทนความอ่อนน้อมถ่อมตนความคิดสร้างสรรค์การก้าวไปข้างหน้าแทนที่จะหนีพระภิกษุจะค้นพบคุณค่าที่ซ่อนอยู่อุปสรรคจะเปลี่ยนเป็นโอกาสเพราะการต่อต้านไม่ปิดกั้นมุมมองอีกต่อไป เมื่อใดก็ตามที่เกิดความเครียดไม่ว่าจะเป็นคำพูดของนักวิจารณ์ความล้มเหลวทางเทคโนโลยีให้หยุดแล้ว ทำพิธีกรรมต้อนรับด้วยการสูดลมหายใจเข้า3ครั้งยอมรับความรู้สึกนั้นในแต่ละครั้งหายใจออกแต่ละครั้งผ่อนคลายลงและยอมรับสังเกตว่าความต้านทานละลายลงทางเลือกขยายออกและความท้าทายเริ่มเผยให้เห็นของขวัญของมัน สติสัมปชัญญะท่ามกลางความทุกข์ยาก ระหว่างการฝึกของหน่วยซีลของกองทัพเรือเหล่าทหารใหม่ จะได้เรียนรู้วิธีการหายใจแบบนับ40,000ที่พระภิกษุเคยฝึกมาเป็นเวลาหลายศตวรรษผู้บัญชาการพบว่าวิธีนี้ช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดได้เกือบ 25% บทเรียนที่ได้คือสมาธิคือกรอบป้องกันพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่าจงระวังความปั่นป่วนของจิตใจที่ล่องลอยจิตใจที่จดจ่อคือป้อมปราการ เมื่อความท้าทายเกิดขึ้นจิตใจที่ไม่ได้รับการฝึกฝน จะหวนกลับไปคิดถึงอดีตและหวาดกลัวอนาคตพระสงฆ์จะเข้ามาขัดขวางความโกลาหลนั้นโดยปล่อยให้ข้อมูลทางประสาทสัมผัสดิบๆไหลเข้ามาเช่นลมหายใจที่ไหลเข้ามาเท้าเหยียบพื้นเสียงที่ดังเข้ามาแล้วก็ค่อยๆหายไปความสัมพันธ์ในปัจจุบันนี้ป้องกันไม่ให้ความสับสนวุ่นวายของอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเข้ามาครอบงำความชัดเจน การมีสติสัมปชัญญะยังช่วยเผยให้เห็นทางเลือกเล็กๆน้อยๆที่ซ่อนอยู่ภายในวิกฤตการณ์แทนที่จะตอบสนองโดยอัตโนมัติพระภิกษุจะสังเกตเห็นความตึงเครียด ในขากรรไกรผ่อนคลายงอและตอบกลับด้วยคำพูดที่รอบคอบการรับรู้ในเสี้ยววินาทีนี้สามารถหลีกเลี่ยงการโต้เถียงอีเมลที่หุนหันพลันแล่นหรือความผิดพลาดที่ต้องจ่ายแพงได้เมื่อเวลาผ่านไปการมีสติสัมปชัญญะดังกล่าวจะค่อยๆพัฒนาเป็นความยืดหยุ่นอย่างน่าทึ่ง ก่อนถึงงานสำคัญใดๆ เช่นการประเมินผลการปฏิบัติงานการตัดสิน ที่ยากให้ก้าวเข้าไปในพื้นที่เงียบสงบ แม้กระทั่งห้องน้ำ หายใจเข้า4ครั้งกลั้นหายใจ2ครั้งหายใจออก6ครั้งกลั้นหายใจ2ครั้งทำซ้ำ 90 วินาทีรู้สึกถึงชีพจรที่เต้นช้าลงจากนั้น เมื่อคุณเข้าสู่สถานการณ์นั้นอีกครั้งให้จดจ่อกับลมหายใจที่ไหลผ่านจมูกของคุณปล่อยให้ลมหายใจของคุณสงบนิ่งเมื่อใดก็ตามที่ความวิตกกังวลเข้ามาพายุอาจโหมกระหน่ำแต่จิตใจของคุณยังคงอยู่ในป้อมปราการของมัน พร้อมที่จะดำเนินการอย่างแม่นยำ ปล่อยวางจากผลลัพธ์ยึดหลักความพยายาม นักยิงธนูโอลิมปิกคนหนึ่งเคยเปิดเผยความลับของเธอว่า ฉันไม่เคยมองเลยว่าลูกธนูจะตกลงที่ไหนสายตาของฉันจะจดจ่ออยู่กับฟอร์ม ผลลัพธ์จะตามมาจากการฝึกฝน ไม่ใช่ความหมกมุ่น องค์dalai lama ทรงย้ำความจริงข้อนี้ว่า หากคุณแพ้อย่าสูญเสียบทเรียน พระสงฆ์จะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อทุ่มเทความพยายามอย่างเต็มที่ในแต่ละขั้นตอน ในขณะที่ปล่อยให้การยืดดอดยึดเกาะเส้นชัยหลุดลอยไป ซึ่งสะท้อนให้เห็นหลักการสำคัญของกรรมที่ว่าการกระทำเท่านั้น ที่เป็นของเราไม่มีผลลัพธ์ใดที่รับประกันได้ความผูกพันกับความสำเร็จก่อให้เกิดความวิตกกังวลความกลัวต่อความล้มเหลวก่อให้เกิดดำการปล่อยวางทำให้ทั้งสองสิ่งนี้กลายเป็นข้อเสนอแนะที่เรียบง่าย ในทางปฏิบัติพระภิกษุจะฝึกฝนสิ่งที่เซนเรียกว่าโชชิน หรือจิตใจของผู้เริ่มต้นงานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการกวาดพื้น หรือเจรจาเรื่องเงินทุนสำหรับวัดล้วนถูกมองว่าเป็นงานใหม่ความอยากได้คำชื่นชมของอัตตาจะลดลงความอยากรู้จะเพิ่มขึ้นในทางกลับกันประสิทธิภาพการทำงานจะดีขึ้น เนื่องจากการประเมินตนเองไม่ได้เข้ามาควบคุมแบนด์วิดท์ทางจิตใจ ก่อนจะเริ่มโครงการใดๆให้วาดคอลัมน์2คอลัมน์ทางด้านซ้าย ให้เขียนรายการปัจจัยที่คุณควบคุมได้ การเตรียมตัวทัศนคติการสื่อสาร ทางด้านขวาให้เขียนรายการผลลัพธ์ที่คุณควบคุมไม่ได้ ปฏิกิริยาของลูกค้าการเปลี่ยนแปลงของตลาด ให้ดำเนินการในคอลัมน์ด้านซ้ายเท่านั้นโพสต์ชีตในที่ที่คุณจะเห็นทุกวันเมื่อความกังวลเข้ามาให้อ่านซ้ำ และเปลี่ยนพลังงานไปที่สิ่งที่ควบคุมได้ รูปแบบไม่ใช่เป้าหมายความมั่นใจเพิ่มขึ้นความเครียดลดลงโอกาสเกิดขึ้นจากความผิดพลาด เพราะมองว่าเป็นข้อมูลไม่ใช่ตัวตน เปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความกล้าหาญผ่านความเห็นอกเห็นใจ การศึกษา MRI แสดงให้เห็นว่าการทำสมาธิด้วยความเมตตาทำให้วงจรความกล้าหาญของสมองทำงาน ซึ่งเป็นส่วนเดียวกับที่กระตุ้นเมื่อผู้ช่วยเหลือวิ่งเข้าหาอันตรายไปมาโชดรอนอธิบายว่าทำไม เราจะก้าวผ่านความกลัวได้ก็ต่อเมื่อเราเป็นมิตรกับความกลัวของเราเท่านั้น พระสงฆ์เผชิญกับความกลัวไม่ใช่ด้วยการปฏิเสธอย่างแข็งกร้าว แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นอย่างอ่อนโยนขั้นแรก พวกเขาพบมันในร่างกายหน้าอกที่ตึงเครียด และท้องที่สั่นเทิ้มจากนั้นพวกเขาจึงแสดงออกถึงความรู้สึกนั้น ด้วยถ้อยคำที่เปี่ยม ด้วยความเมตตา ขอให้ฉันปลอดภัย ขอให้ความกลัวนี้ผ่อนคลายลง ประสาทวิทยายืนยันว่าการเอาใจใส่ที่อ่อนโยนนี้จะเปลี่ยนอะมิกดาลาจากสัญญาณเตือนภัย เป็นโหมดเตรียมพร้อมทำให้ทรัพยากรทางปัญญาว่างลงเพื่อแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ การขยายความเห็นอกเห็นใจออกไปภายนอกจะช่วยเพิ่มผลลัพธ์เมื่อเราปรารถนาให้เพื่อนร่วมทีม หรือแม้แต่คู่แข่งมีความสุขออกซิโทซิน จะเพิ่มขึ้นทำให้การรับรู้กว้างขึ้น และขจัดความหวาดกลัวที่มองไม่เห็นความกลัวจะแปรเปลี่ยนเป็นความห่วงใยอย่างกล้าหาญเพื่อประโยชน์ส่วนรวมกระตุ้นให้เกิดการดำเนินการอย่างเด็ดขาดแทนที่จะหยุดชะงักหรือหลบหนี ครั้งต่อไปที่ความกลัวปรากฏขึ้นเช่นบิลที่ยังไม่ได้ชำระการวินิจฉัยโรคที่ใกล้เข้ามาให้หยุดพักเพื่อแสดงความสงสารเป็นเวลา 90 วินาทีจับมือกับหัวใจหายใจเข้านี่คือความกลัว หายใจออกขอให้ฉันกอดมันเบาๆจากนั้นลองนึกภาพคนอื่นที่อยู่ภายใต้ความเครียดแบบเดียวกันและหวังว่าพวกเขาจะคลายความเครียดสังเกตว่าความตึงเครียดทางร่างกายคลายลงทำให้เกิดช่องว่างสำหรับก้าวที่กล้าหาญและสร้างสรรค์ ดึงบทเรียนออกมาปล่อยเรื่องราวออกมา นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาวาดาพบว่าผู้เชี่ยวชาญที่ใช้เวลา 15 นาที ในการไตร่ตรองหลังเลิกงานสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้เร็วขึ้น 23% พระสงฆ์ทราบเรื่องนี้มานานหลายพันปีแล้วแจ็คคอนฟิลด์ได้สรุปเรื่องนี้ไว้อย่างกระชับว่าปัญหาคือคุณคิดว่าคุณมีเรื่องราว หลังจากผ่านอุปสรรคแต่ละอย่างพระภิกษุจะนั่งเงียบๆเพื่อแยกแยะข้อเท็จจริงจากเรื่องเล่าข้อเท็จจริง หลังคารั่วระหว่างนั่งสมาธิเรื่องราวฉันดูแลบ้านไม่ได้เมื่อละทิ้งเรื่องดราม่าพวกเขาจึงค้นพบแก่นแท้ของการเรียนรู้นั่นคือตรวจสอบกระเบื้องก่อนมรสุมเมื่อบันทึกบทเรียนแล้วพวกเขาจึงละทิ้งเรื่ององค์เล่าวิธีนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้อัตลักษณ์ผสานกับความล้มเหลวและช่วยให้มีเวลาเหลือสำหรับความท้าทายในอนาคต พวกเขาใช้สมุดบันทึก 3 คำถามเกิดอะไรขึ้นฉันจะเรียนรู้อะไรได้บ้าง ฉันจะรับใช้ผู้อื่นด้วยความรู้เหล่านี้ได้อย่างไรคำถามสุดท้ายจะเปลี่ยนความเข้าใจให้กลายเป็นความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อและปิดผนึกไว้ในความจำระยะยาว จบทุกเย็นด้วยการสรุปเรื่องราวภายใน 5 นาทีเขียนคำตอบสำหรับคำถาม 3 ข้อเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของวันของคุณจากนั้นปิดบันทึกสาบานว่าจะไม่เล่าเรื่องราวนั้นซ้ำในหัวของคุณเมื่อเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์คุณจะสร้างห้องสมุดแห่งบทเรียนและนิสัยในการฟื้นฟูสภาพจิตใจอย่างรวดเร็ว กลับมามีส่วนร่วมกับจุดประสงค์อีกครั้ง ช่างฝีมือชาวญี่ปุ่นจะซ่อมแซมเครื่องปั้นดินเผาที่แตกด้วยแลกเกอร์สีทองโดยให้รอยแตกเป็นจุดสำคัญของงานศิลปะคินสึกเช่นเดียวกันพระภิกษุจะกลับคืนสู่โลกที่เต็มไปด้วยบทเรียนที่ได้เรียนรู้พระพุทธเจ้าทรงรับรองกับเราว่าเปลวไฟที่ลุกโชนขึ้นใหม่จากเถ้าถ่านนั้นย่อมลุกขึ้นจากความท้าทายได้เช่นเดียวกัน หลังจากไตร่ตรองแล้วพระภิกษุจะแปลความเข้าใจเป็นการกระทำที่มีจุดมุ่งหมายเช่นการสอนสามเณรการปรับปรุงระบบชุมชนการให้บริการผู้ยากไร้จุดมุ่งหมายจะเสริมสร้างการเติบโตหากขาดการบริการรับปัญญาจะหยุดนิ่งการกลับมามีส่วนร่วมอีกครั้งยังช่วยปรับสมองให้เชื่อมโยงความยากลำบากกับการมีส่วนสนับสนุนที่มีความหมายซึ่งจะลดการตอบสนองต่อความกลัวในอนาคต ภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากเอาชนะความท้าทาย ได้ให้ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมหนึ่งอย่างเพื่อแบ่งปันข้อมูลเชิงลึกที่คุณได้รับเช่นเป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนร่วมงานเขียนโพสต์ที่เป็นประโยชน์ปรับเปลี่ยนกระบวนการที่บกพร่องการดำเนินการเช่นนี้จะปิดวงจรแห่งการเล่นแร่แปรธาตุอุปสรรคปัญญาโอกาสในการยกระดับจิตใจร่วมกันความมั่นใจจะลึกซึ้งขึ้นและความท้าทายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตก็ดูเหมือนเป็นวัตถุดิบในการประดิษฐ์ตะเข็บทองคำน้อยลง พายุจะพัดถล่มกำแพงวัดในชีวิตของคุณอย่างต่อเนื่อง แต่ตอนนี้คุณถือชุดเครื่องมือของพระสงฆ์ตั้งชื่ออุปสรรคยอมรับมันจดจ่อกับมันปล่อยวางจากผลลัพธ์เปลี่ยนความกลัวด้วยความเมตตาเก็บเกี่ยวบทเรียนและรับใช้ด้วยจุดมุ่งหมายใหม่ความท้าทายทุกอย่างสามารถขัดเกลาคุณให้กลายเป็นสิ่งที่สดใสขึ้นลองใช้กลยุทธ์หนึ่งอย่างในสัปดาห์นี้และแบ่งปันประสบการณ์ของคุณด้านล่างหากต้องการวิธีอื่นๆในการใช้ชีวิตด้วยความชัดเจนและความยืดหยุ่นเหมือนพระสงฆ์โปรดสมัครรับข้อมูล Monk Mindset ไทยที่อุปสรรคกลายเป็นโอกาสทุกวัน